รุ่งรัตน์เนตรนิยม ห้าดวงใจหลับเล็ก สุดารัตน์เศรษฐภักดี สกาวเดือนเนตรนิยม ชนทิชาจันทร์สว่าง ดวงพรมยุโรวาท จีรพัฒน์อุ่นเจริญ รุ่งนภาสืบแย้ม อนุชาติวงกร ประทีปสีทอง ธีรยุทธแสงจันทร์ คุณากรโคมุตมายืนรอเลยลูก คุณากรโคมุต โกวิทวงกร วิสรุตเดชวารี เอกนาถใคร่ครวญ ศักดิ์ชัยภูมิรินทร์ อัครพลพรหมชนะ ณัฐวัฒน์พรหมชนะ และวิโรจน์ช้างเขียว ค่ะ มา